โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้เครื่องนะครับ เป็นเครื่องที่ลูกค้าเขาส่งมาให้แก้ไขให้นะครับ ก็เขาก็ลองทำเองครับ แต่เหมือนทำไปทำมาแล้วมันมีอาการ เปิดเครื่องในโหมดแบตไม่ติดนะครับ ลองเปลี่ยนแบตเองแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ เครื่องนี้ ออกมาดีนะครับ เป็นกล่องเก่า ดูกันก่อนนะครับ มีแค่ตัวเครื่องนะครับ ไม่มีสายชาร์จมานะครับ โอเค เครื่องมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามีอาจจะ ลูกค้าแกะมาแล้วนะครับ ลูกค้าแกะมาแล้ว นี่ครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด เดี๋ยวผมจะเอา ที่ชาร์จแบตมาเสียบดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องทำงานเป็นปกติไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กดูกันก่อนนะ เห็นไหมครับ เสียบปลั๊ก กระพริบนะครับ ดับไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อาการเขานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดไปติดอีกนะครับ ต้องเสียบอีกรอบนะครับ นี่ครับ เสียบอีกติดอีกนะครับ ชักออกดับนะครับ นี่คืออาการนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดขึ้นมาครับ โอ้ อะไรเนี่ย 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 กดแบตก่อนนะครับ กันช็อตครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเค โอเค กดออกไปก่อนครับ ชึบ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูก่อนว่าแถวนี้มันลัดวงจรไหมนะครับ โอเคครับแถวนี้ไม่มีการลัดวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบตใหม่เข้าไป test ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นแบตตัวทดสอบนะครับเสียบเข้าไป test ดูนะครับ โอเคครับเปิดติดนะครับ เปิดติดแสดงว่าปัญหาต้องอยู่ที่แบตของที่ลูกค้าทำมาแน่ๆครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ที่แบตต่อแล้วครับ โอเคอันนี้เป็นสภาพที่ลูกค้าต่อมานะครับนี่คือแบตเขานะครับที่เขาทำขึ้นมาเอง เขาทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ต้องไล่จากตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมสันนิษฐานว่าจะไม่ใช่บอร์ดนะครับน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่ที่ลูกค้าแพ็คเนี่ยนะครับอาจจะแพ็คผิดนะครับ อาจจะแพ็คผิดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวดูแรงดันกันก่อนเลยครับ แรงดันมา 7.7 โวลต์นะครับ 7.7 โวลต์แต่ทำไมเวลาทำแล้วมันตัดตลอดครับเดี๋ยวเรามาลื้อดูกันสักนิดหนึ่งครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอรื้อเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เดี๋ยวย้ายน้องขึ้นมาทำบนโต๊ะ นะครับเดี๋ยวผมจะแกะดูก่อนนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับผมสงสัยว่าชุดที่ลูกค้าประกอบมานะครับอาจ จะไม่ได้นะครับ อาจจะต่อไม่ถูกนะครับมันก็เลยไม่ยอมชาร์จนะครับ ต้องเกิดอะไรขึ้นกับชุดวงจรแบตนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทีละแพ็คไปเลยนะครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะกอในช่วงที่ผมแกะ เนี่ยครับโอเคตอนนี้ผมก็เลือกออกมาแล้วครับค่อนข้างยากลำบากนิดนึงเพราะว่า เขาก็ทำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องทำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับเบื้องต้นที่ผมสังเกตเห็นนะครับอันนี้เขาซื้อ BMS ใหม่นี่นะครับจากผมแล้วไปต่อเองนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่ามันก็เกิดปัญหาอย่างที่ผมถ่ายคลิปตอนแรกให้ดูนะครับตอนนี้ผมมาดูนะครับเห็นไหมจังหวะที่เขาบัดจีอ่ะมันมีเม็ดตัวนี้ครับไปโดนพวกขา IC เล็กๆบริเวณนี้นะครับกล้องมันอาจจะไม่เห็นนะครับ เนี่ย มันอาจจะตัดหรือช็อตอะไรบางอย่างแล้วมันก็ตัดนะครับ BMS มันก็เลยตัด นะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ระบบใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวลองรื้อชุดนี้ออกทั้งหมดแล้วก็ประกอบเข้าไปให้ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ test กันนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะไล่เซลล์แบตก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่เซลล์แบตไปเลยนะครับ ชุดแรกเนี่ยเดี๋ยววัดแรงดันกันเลยครับ ว่าแรงดันเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยววัดชุดแรงดันชุดแรกนะครับ แรงดันชุดแรกมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไม่มาครับ ชุดนี้ไม่มานะครับ ที่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะครับเอามาครับผมโทษที นะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 3.89 นะครับมาดูชุดที่2นะครับ นี่ครับ 3.80 จะเห็นว่า2ก้อนเนี่ย balance ไม่ได้นะครับ balance ไม่ได้เลยนะครับเห็นไหม วัดให้เห็นเลยนะครับก่อนอื่นผมต้อง balance 2ชุดนี้ให้เท่าให้แรงดันเท่ากันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวชุดนี้ต้องรื้อนะครับจะใส่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าขาสะเก็ดตัวนี้มันไปโดนขา IC ตรงนี้เนี่ยมันจะมีบริเวณนี้ นะครับจะมีอาจจะพลาดนะครับตรงนี้ไปโดนขา นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ balance 2เซลล์นี้ให้มันเท่ากันนะครับอันนี้มันกลายเป็น1เซลล์แล้วนะครับผมจะเรียก2เซลล์นะครับอันนี้เขาก็ขนานไปแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ1เซลล์2เซลล์นะครับผมเรียก2เซลล์ก็คือ 2S นะครับจะต้องขนาน S1 กับ S2 เนี่ยให้เท่ากันก่อนนะครับเดี๋ยวผมรื้อออกหมดเลยนะครับแล้วก็มาเริ่มกันใหม่ครับผมแล้วก็ BMS เนี่ยผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ช็อตแล้วนะครับอันตรายแล้วครับใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมปลดระบบออกทั้งหมดเลยนะครับเพื่อเริ่มต้นกันใหม่นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะพยายามเคลียร์ผิวนะครับเพื่อที่จะทำการเช็คว่าตรงนี้ spot ได้ดีไหมนะครับอาจจะดูเลื่อนๆหน่อยนะครับผมก็จะพยายามทำให้กลับมาเนียบนะครับเพราะว่าอันนี้ลูกค้าเขาทำมาเองก่อนนะครับการที่จะเอากลับมาเรียบร้อยอีกครั้งมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้น้ำยาลอกกาวบริเวณนี้ออกเพื่อที่จะเคลียร์แล้วก็ spot ให้บริเวณนี้มันติดแน่นหนากว่าเดิมนะครับดูจากรอย spot ของลูกค้าแล้วมันบางเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเสริมพวก การ spot เข้าไปอีกนะครับ เนี่ยมันจะดูเละหน่อยนะครับอันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะครับ ผมก็จะพยายามนะครับ ค่อยๆลูบออกไป นี่นะครับถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับส่งมาให้ผมทำดีกว่านะครับ เอาแบตมาเองแล้วก็ ค่าแรงช่างก็ไม่ได้แพงมากครับ หรือจะอุดหนุนช่างเลยก็ได้ครับที่เป็นสำเร็จรูป นะครับอันนี้ลูกค้าเขาทำเองนะครับสุดท้ายก็ไม่จบนะครับต้องเอามาให้ผมอยู่ดีนะครับ ท่านไหนที่ทำเองเป็นก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าท่านไหนยังไม่มั่นใจครับส่งมาดีกว่าครับเพราะว่าการแก้ไขมันจะลำบากกว่าการทำใหม่นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมก็จะดูไปประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะ spot ให้ใหม่นะครับให้มันแน่นหนากว่านี้นิดนึงครับ คือเนื่องจากลูกค้าเขาไม่ได้ balance เซลล์นะครับ ผมจะต้องทำการ balance เซลล์ทิ้งไว้ก่อนนะครับโดยเชื่อมต่อขั้วบวก กับขั้วบวกเข้าด้วยกันขั้วลบกับขั้วลบด้วยกันแล้วก็เอาไปชาร์จนะครับแล้วก็ balance เซลล์ไปในตัวนะครับ พอดีลูกค้าเขา แต้มบัตรกีไว้ด้วยก็สะดวกเลยครับ อันนี้ก็บวกใส่บวกนะครับ ระบบตอนนี้มันจะยังเป็น 3 โวลต์ถึง 4 โวลต์อยู่นะครับยังไม่ได้ต่อเป็นระบบ 7 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมจะแก้ไขให้แรงดันแต่ละเซลล์กลับมาเท่ากันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการวูบนะครับ นี่ก็จะโอเค อันนี้ก็จะทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้แรงดัน2ก้อนมันต่างกันนะครับอันนี้ 3.880 อันนี้ 3.89 นะครับต่างกันถือว่าต่างกันนะครับ อันนี้ผมจะลองวัดดูก่อนนะครับ นี่ครับ 3.89 นะครับตรงนี้ยังไม่ 3.80 นะครับมันจะเริ่ม balance จากฝั่งนี้นะครับมาฝั่งนี้ นะครับตอนนี้ก็จะขยับขึ้นแล้วนะครับมิเตอร์ที่ผมมองอยู่ตอนนี้ก็คือขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ 3.827 นะครับอันนี้ก็จะลดลงมาเรื่อย นะครับกลายเป็น 3.87 นะครับมันก็จะค่อยๆเกลี่ยจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักขั้นตอนนี้นะครับวิธีการ balance เราสามารถกระตุ้นชาร์จไปด้วยนะครับโดยใช้แรงดันการชาร์จอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับตั้งชาร์จไว้นะครับมันก็จะ เกิดการ balance ระหว่าง แบตแต่ละก้อนให้เท่ากันนะครับเราถึงจะเอานำไปแพ็กกับ BMS นะครับซึ่ง BMS นี้น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากลูกค้าทำช็อตบริเวณนี้นะครับเห็นไหมมันจะมี เศษตะกั่วที่เขาตอนเขาบัดกรีครับมันหยดลงไปโดนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายสายมาแล้วก็เปลี่ยน BMS ใหม่ให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวปลดสายออกเลยดีกว่าครับ BMS นี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา BMS ใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับ ของใหม่แกะมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อสายชุดเก่ากลับไปครับ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับผมต้องเตรียมนะครับออกแบบไว้ว่าผมจะทำแบบไหนให้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว ประกอบ ใช้ลวดนิกเกิลนะครับลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียม เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ BMS กับชุดโมดูลของแบตนะครับผมจะใช้วิธี spot นะครับไม่ได้ใช้บัดกรีนะครับ โอเคครับ คราวนี้ผมก็ balance ทิ้งไว้สักเกือบ 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรงดันกันนะครับ ก้อนนี้นะครับ 4.03 นะครับ แล้วก็ชุดด้านล่างครับ 4.029 นะครับ โอเค ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ 4.029 4.03 แบบนี้ถือว่าเรา balance ได้โอเคแล้วครับ แบบนี้เอามาแพ็คต่อได้ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตที่ผมห่อหุ้มเสร็จออกมาเป็นรูปแบบใหม่นะครับ เดี๋ยววัดแรงดันกันนะครับ จากที่ผมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดแรงดันกันนะครับ แรงดันออกมาที่ 8.06 นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ต่อถูกต้องเรียบร้อยนะเห็นว่าเรียบร้อยขึ้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ 3M ในการแปะนะครับ นี่นะครับ 3M นะครับ เป็นกาวที่ผมทดลองมาทั้งหมดเลยครับ เป็นยี่ห้อที่ติดดีมากนะครับ เหมาะกับการเอามา modify นะครับ แต่ว่ามันต้องทำงานคู่กับ primer 3M ด้วยนะครับ primer จะช่วยให้มันประสานกับตัวพลาสติกได้ดีนะครับ ถ้าใครไม่ติดก็จะหลุดนะครับ จะหลุดง่ายขึ้น หรือเพื่อนๆใครไม่มี primer ก็ให้ใช้พวกปืนกาวครับ ปืนกาวร้อนนะครับ ยิงเสริมรอบนอกเอานะครับ หลังจากที่ปิด 3M ไปแล้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ที่ลำโพงต่อครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมก็ยกตัวแบตที่ผม modify นะครับ มาแล้วก็จะมา test ที่ตัวลำโพงนะครับเสียบไปแล้วนะครับ ตอนแรกที่เปิดไม่ติดนะครับ มาดูกันครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เปิดปิดเครื่องดูเห็นไหมครับ เปิดใหม่ครับ ติดครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ชาร์จกันต่อครับ ดูระบบชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ เป็นปกตินะครับ ดังนั้นปัญหาที่เกิดจากเมื่อสักครู่นะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยครับ ต้นเหตุของมันก็คือนี่แหละครับ แบตเตอรี่ครับที่ลูกค้าต่อมานะเขาใช้ BMS ที่มันมีปัญหาด้วยนะครับ อาจจะเผลอไปบัดกรีไปโดนพวก IC นะครับ ตอนที่ประกอบนะครับ ตอนนี้ผมก็แก้ปัญหาเสร็จนะครับ เปิดเครื่องใช้งานได้ครับ เห็นไหมครับ การชาร์จก็กลับมาเป็นปกติ ครับเดี๋ยวผมจะประกอบ ใส่ให้ลูกค้าแล้วก็เปิด test ดูนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะที่ผมติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับเก็บสายเรียบร้อยนะครับ ใช้ตรงนี้ล็อกไว้นะครับ passive มันจะเด้งแบบนี้นะครับไม่โดนนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกลับแล้วครับ นี้ก็ นี่ครับ ระบบชาร์จเป็นปกติแล้วนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับสวัสดีครับ